เพราะหนังสือดีๆ เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นได้ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับหนังสือที่ชื่อว่า Manifest เจ็ด ขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะ ซึ่งเขียนโดยคุณโรซี่นะคะ เธอคนนี้เป็นโค้ชด้านการพัฒนาตัวเอง เป็นนักพูดนักสร้างแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็เชี่ยวชาญทางด้าน Manifest ด้วยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาในเล่มนี้นะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Manifest กันก่อน คำว่า Manifest ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ผู้เขียนได้ให้ความหมายว่า จิตดลบันดาลค่ะ คือการทำให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นให้สมปรารถนานะคะ ดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนา โดยที่เราเป็นผู้เขียนเรื่องราวของตัวเอง ฉะนั้นนะคะ จิตดลบันดาลไม่ใช่เมจิกเวทมนต์หรือไสยศาสตร์ใดๆทั้งนั้นนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าจิตดลบันดาลคือแค่นึกภาพที่เราต้องการแค่นั้นเองใช่ไหม แล้วรอให้มันเกิดขึ้น มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ มันต้องมีการลงไม้ลงมือเพื่อไปสู่เป้าหมาย และเปิดรับโอกาสใหม่ๆเข้ามาค่ะ เช่น การที่เรากล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ทโซน กล้าทำอะไรใหม่ๆ ทำสิ่งที่ไม่เคยทำ ไม่กล้าทำ พูดง่ายๆนะคะ เราต้องทำตัวเองให้คู่ควรกับสิ่งที่เราต้องการปรารถนาด้วยนั่นเองค่ะ โดยสรุปนะคะ Manifest จิตดลบันดาล เป็นแนวปฏิบัติเพื่อพัฒนาตัวเอง เพื่อเปลี่ยนสิ่งที่เป็นนามธรรมที่อยู่ในแค่ความคิด ในจิตใจ ในหัวของเรานะคะ เราจิตดลบันดาลทำให้มันเกิดขึ้นจริงเป็นรูปธรรมในชีวิตจริงค่ะ และจะมีวิธียังไงบ้างนะคะ เรามาฟังทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอนจากหนังสือเล่มนี้กันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ มองภาพให้ชัด หรือมีเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อนๆลองคิดดูนะคะ เราสามารถไปยังที่ที่เราต้องการได้ไหม ถ้าเราไม่รู้ว่าที่นั่นอยู่ที่ไหน เราไม่สามารถไปถึงจุดหมายปลายทางที่เราต้องการได้ ถ้าเราไม่รู้ว่าตัวเองกำลังมุ่งหน้าไปทางไหนค่ะ ดังนั้นขั้นตอนแรกของการ manifest คือ เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ เห็นภาพเป้าหมาย มีวิสัยทัศน์ มีความกระจ่างชัดค่ะ ว่าเราต้องการให้จักรวาลมอบสิ่งใดให้กับเรานะคะ ต้องทำต่อไปคือ การสร้างภาพจินตนาการถึงสิ่งนั้นค่ะ คุณโรเซ่บอกว่าเมื่อเราสร้างภาพขึ้นในใจ สมองของเราค่ะ จะตอบสนองราวกับว่ามันกำลังเกิดขึ้นจริงๆ ทุกครั้งที่เรานึกภาพอะไรก็ตาม สมองจะมีความรู้สึกร่วมด้วย เช่น ตื่นเต้น กลัว มีความสุข สงบ ภาพที่จินตนาการในใจส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาได้จริงค่ะ เพราะสมองแยกไม่ออกอันไหนคือสถานการณ์จริง หรือจินตนาการ และผู้เขียนได้บอกมานะคะว่า เมื่อเรานึกภาพจินตนาการเป็นประจำ หนึ่ง สมองของเราก็จะตอบสนองโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา และสร้างสภาพแวดล้อมให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่จินตนาการไว้ สอง สมองของเราจะคอยมองหาเปิดโอกาสใหม่ๆที่สอดคล้องกับเป้าหมายที่เราจินตนาการไว้มากขึ้น และในขณะเดียวกันก็จะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป พูดง่ายๆ มันทำให้สมองของเรามีโฟกัสมากขึ้นนั่นเองค่ะ เพื่อนๆเคยฟัง Podcast หรือ อ่า YouTube คนสำเร็จต่างๆ เขามักจะพูดถึงการจินตนาการถึงความสำเร็จที่เราปรารถนา ใช่ไหมคะ ผู้เขียนได้ยกตัวอย่าง นักกีฬาว่ายน้ำเหรียญทองที่ทำลายสถิติโอลิมปิก ยี่สิบสาม รายการ คุณไมเคิลเฟลป์สนะคะ บอกว่าเขาใช้การนึกภาพจินตนาการตอนที่จะเกิดขึ้น และผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่จะเป็นไปได้ สิ่งนี้เป็นการฝึกสมอง เตรียมสมองก่อนเจอสถานการณ์จริงค่ะ พอเจอสถานการณ์จริง สมองจะได้ตัดสินใจได้คมและรวดเร็วมากขึ้นนั่นเอง ผู้เขียนได้บอกว่าการสร้างภาพอย่างเดียวไม่พอที่จะ manifest ให้เป็นจริงได้ เราต้องมีประสิทธิภาพด้วย ก็คือนอกจากสร้างภาพในสมองแล้ว เราต้องใส่ความรู้สึกสมจริง รู้สึกได้ถึงการได้ครอบครองถึงมัน มีอารมณ์ร่วม มีรายละเอียดต่างๆให้ชัดเจนที่สุด เช่น เรากำลังนึกถึงภาพบ้านที่ปรารถนา เราต้องระบุจำนวนห้อง ทาสีอะไร ประตูหน้าบ้านสีอะไร มีสวนดอกไม้อะไรแบบไหน และความรู้สึกที่เราได้เข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นเป็นยังไง มันก็ทำให้ภาพที่นึกถึงชัดเจนมากขึ้น เราก็จะดึงดูดสิ่งที่เรารู้สึกมากขึ้นนั่นเอง เราก็จะเปลี่ยนคลื่นความถี่ของตัวเองได้ ดังนั้นเวลานึกภาพบ้านในฝัน เราต้องนึกว่าเรารู้สึกอย่างไรที่ได้อยู่ในบ้านหลังนั้นจริงๆ ยิ่งเราสร้างความรู้สึกเข้มข้นมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งมาหาเราง่ายขึ้นนั่นเอง ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นสองครั้ง ครั้งแรกในใจ จากนั้นในความเป็นจริงค่ะ ขั้นตอนที่สอง ขจัดความกลัวและความสงสัยในตัวเอง ขั้นตอนที่สอง เราต้องเข้าใจก่อนว่าการ manifest ไม่ได้เกี่ยวกับความคิดที่เราจดจ่อเท่านั้น แต่มันเกี่ยวกับความเชื่อในจิตใต้สำนึกถึงสิ่งที่เราสมควรได้รับด้วย นั่นหมายความว่าเราจะ manifest ได้เฉพาะสิ่งที่เราเชื่อว่าเรามีคู่ควรที่จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้าสู่ชีวิตเรา สิ่งที่ทุกคนปรารถนา เราต้องมีความเชื่อว่าเราคู่ควรกับมันเสียก่อนนั่นเอง ข้อมูลจากงานวิจัย กิจกรรมในชีวิตเรามีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ที่เกิดขึ้นมาจากจิตสำนึก หรือการกระทำที่เรารู้ตัว ส่วนที่เหลืออีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากจิตใต้สำนึก หมายความว่าความคิดปฏิกิริยา การตัดสินใจ การรับรู้ หรือพฤติกรรมต่างๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราถูกขับเคลื่อนโดยสมองที่ชื่อว่าจิตใต้สำนึกค่ะ ดังนั้นการ manifest สิ่งที่เราปรารถนาจะเกี่ยวข้องกับจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกจึงมีอิทธิพลอย่างมากต่อสิ่งที่เราสร้างขึ้น จิตใต้สำนึกนอกจากจะผลักดันไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการแล้ว มันก็มีพลังที่จะเหนี่ยวรั้งฉุดดึงจากความฝันได้เช่นกัน และเป็นศัตรูตัวฉกาจที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา และเราเองก็ต้องกำจัดมันนั่นเองค่ะ ความกลัวและความสงสัยทรงพลังมากๆ เพราะมันสามารถกันไม่ให้เราจินตนาการสิ่งที่ต้องการได้ ยกตัวอย่าง ตอนที่เราเขียน vision board หรือเป้าหมาย เราจะไม่กล้าเขียนลงไป เราจะรู้สึกอายถ้าเขียนแล้วทำไม่ได้ ไม่สำเร็จหรอก ทำไม่ได้หรอก อย่าฝันใหญ่เลย เดี๋ยวจะผิดหวังเอา ผู้เขียนได้ให้แนวทางนะคะ เอาชนะความกลัวได้ยังไง มีวิธีขจัดความกลัวสี่ข้อนี้ค่ะ และต้องทำมันทุกๆวันด้วย หนึ่ง ค่ะ จัดการความคิด เพราะความคิดกำหนดความเป็นจริงของเรา คิดสิ่งไหนได้สิ่งนั้น เราต้องคอยดูความคิดตัวเองอยู่เสมอ เมื่อไหร่ที่มีความคิดลบ ความกลัวจะเกิดขึ้น ให้เราแทนที่ด้วยความคิดบวกในทันทีค่ะ ทุกวันนี้เราพูดถึงตัวเองยังไงบ้าง เช่น เราไม่มีค่า เรามันไม่เก่ง เราไม่มีความสามารถ เราพูดไม่เก่ง เราไม่สวย เราไม่หล่อ เสียงนี้คือการแสดงออกของความกลัว ในสัมมนาของผู้เขียนนะคะ มีการทำเวิร์กช็อปให้ทุกคนพูดซ้ำๆในใจว่า ฉันเก่ง ฉันยอดเยี่ยม ฉันสวย ฉัน perfect ฉันรักตัวเอง จากนั้นผู้เขียนถามถึงความรู้สึกนะคะ คนส่วนใหญ่ทุกคนจะตอบว่ารู้สึกอึดอัดที่พูดแบบนั้น จากนั้นผู้เขียนให้พวกเขาเปลี่ยนคำพูด เป็นคำว่า ฉันไร้ค่า ฉันไม่เก่ง และถามว่าพวกเขารู้สึกยังไง พวกเขาตอบง่ายสุดๆเลย แสดงให้เห็นว่าเรามักพูดจาบั่นทอนกับตัวเองได้ง่ายมากนั่นเองค่ะ ถ้าเราจัดการความคิดของเราได้ เปลี่ยนอารมณ์ได้ เปลี่ยนคลื่นความถี่ในการสั่นสะเทือนได้ ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการได้นั่นเองค่ะ สอง ค่ะ จงระวังการใช้ภาษา ภาษาทั้งในใจหรือเปล่งเป็นเสียง เพราะสิ่งที่เราพูดมันจะส่งไปยังจิตใต้สำนึก ดังนั้นให้เราพูดถึงสิ่งที่เราต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่เราไม่ต้องการค่ะ สาม ท่องมนต์สะกด มันคือคำพูดประโยคที่เราสามารถพูดออกมาซ้ำๆดังๆ หรือในใจ โดยผู้เขียนแนะนำให้เราพูดเชิงบวก เช่น ฉันคู่ควร ฉันมีศักยภาพ ฉันรักตัวเอง และคำพูดพวกนี้เราส่งสารเชิงบวกไปยังจิตใต้สำนึก ข้อที่สี่ ฝึกใช้จินตนาการภาพ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกกลัวและสงสัยในตัวเอง ให้ฝึกนึกภาพจินตนาการถึงผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เหมือนเราเปลี่ยนช่องทีวี สมมุติว่าเราอยาก manifest เราปรารถนาอยากสำเร็จในหน้าที่การงาน เมื่อเกิดความกลัวขึ้นมา เราจะทำได้หรอ ทำไม่ได้หรอก เราก็เปลี่ยนภาพจินตนาการเลยค่ะ เราสามารถทำได้ เราสามารถประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ และนึกถึงผลลัพธ์ตอนสำเร็จแล้วค่ะว่าเป็นยังไง สรุปขั้นตอนที่สอง สิ่งที่คอยฉุดรั้งเราไม่ให้ไปสู่เป้าหมายตามความฝันคือ ความกลัวและความสงสัยในตัวเอง ขั้นตอนที่สาม ปรับพฤติกรรมและลงมือทำ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆ เป็นขั้นตอนที่แยกแยะระหว่างความจริงและความเพ้อฝัน คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้น แต่ฟังแบบนี้หมายถึงการอยู่เฉยๆ โดยที่ไม่ต้องลงมือทำอะไร คุณโรซี่ได้บอกว่า การปรับพฤติกรรมขั้นตอนที่สามหมายถึง การแสดงให้จักรวาลได้เห็นสิ่งที่เราเชื่อว่า เราคู่ควรสมควรได้รับด้วยการลงมือปฏิบัติ การที่เราสมควรหรือคู่ควรได้รับสิ่งที่ปรารถนา ต้องเริ่มต้นจากการมีพฤติกรรมที่สอดคล้องด้วย ตัวอย่างเช่น ลองจินตนาการว่าเราอยากใช้จิตดลบันดาลบ้านในชนบทสำหรับตัวเองและครอบครัว เราต้องมองให้เห็นภาพชัดเจนของบ้านหลังนั้น ขจัดความกลัวและความสงสัย เชื่อมั่นว่าเราควรได้รับ ความเชื่อมองไม่เห็นแต่มีอยู่จริง จากนั้นลงมือทำเชิงรุกค้นหาบ้าน หานายหน้า หรือเข้าไปดูย่านนั้นมีบ้านประกาศขายไหม เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราอยากสอบผ่าน เราต้องมองภาพในสมองถึงผลลัพธ์ ลงมือเชิงรุก เอาเวลาไปศึกษาและทบทวนบทเรียน ไม่ว่าเราอยากจะ manifest อะไรให้เป็นจริง จะมีองค์ประกอบของการลงมือทำที่จำเป็นต้องทำเสมอ แกล้งทำมันไปจนกว่าคุณจะกลายเป็นสิ่งนั้น สำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองมีความกลัวเวลาที่เริ่มทำอะไรใหม่ๆ หรือพาตัวเองไปสู่บริบทที่ไม่รู้จักหรือคุ้นเคย เราอาจเกิดภาวะสงสัยในตัวเอง ว่าเรามีคุณสมบัติ ทักษะ เราไม่มีความรู้มากพอที่จะทำสิ่งนี้ อยากบอกว่านี่เป็นเรื่องปกติของคนเรามากๆค่ะ และคนที่ไม่รู้สึกแบบนี้มีอยู่น้อยมาก เพราะจิตใต้สำนึกของเราจะรู้สึกสบายกับสิ่งที่คุ้นเคย ทำให้รู้สึกปลอดภัย เวลาทำอะไรใหม่ๆ เราจะไม่คุ้นเคย และทำให้รู้สึกอึดอัด ไม่สบายใจ เพราะจิตใต้สำนึกจะพยายามสุดความสามารถที่จะดึงเรากลับไปสู่สิ่งที่มันคุ้นเคยและปลอดภัย และนั่นเป็นเหตุผลทำไมเราจึงขัดขวางความสำเร็จของตัวเอง และวิธีที่จะช่วยให้เราก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย เราต้องมีเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมเราถึงทำสิ่งนี้ ทำสำเร็จแล้วดีต่อเรายังไง ส่งผลต่อชีวิตเรายังไง เหตุผลคือสิ่งที่จะผลักดันให้เราก้าวข้ามความกลัว ความอึดอัดได้ ยิ่งมีภาพในจินตนาการชัดเจนเท่าไหร่ ทำให้เรามีแรงกระตุ้น พร้อมเผชิญสิ่งท้าทายและอุปสรรคต่างๆ สรุปขั้นตอนที่สาม ปรับพฤติกรรม ปรับเปลี่ยนนิสัย ปรับเปลี่ยนวิธีคิดให้เหมาะสมให้คู่ควรกับความปรารถนานั่นเอง ขั้นตอนที่สี่ เอาชนะบททดสอบของจักรวาล แน่นอนค่ะว่าทุกครั้งที่เราออกเดินทางทำตามเป้าหมาย ความฝันเราไม่ได้พบกับทางที่ราบรื่นเสมอไป เราจะต้องพบเจอบททดสอบต่างๆจากจักรวาลก่อน ผู้เขียนบอกว่าบททดสอบนี้เข้ามาในชีวิตเราเพื่อทดสอบการเห็นคุณค่าในตัวเอง และเรายังคงมีความเชื่อมั่นหรือไม่ บททดสอบอาจจะมาในรูปแบบอุปสรรค ผู้คน ความท้าทาย บททดสอบก็เหมือนนายลองใจ มีไว้เพื่อให้เห็นว่าเราเชื่อว่าตัวเองคู่ควรที่จะได้รับสิ่งนั้นหรือเปล่า เมื่ออะไรต่างๆก็ไม่เป็นไปอย่างที่ใจคิด เราจะยังคงยืนหยัดทำต่อไปไหม เช่น ถ้าเพื่อนๆอยากประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ ก็จะมีบททดสอบเช่น ความผิดหวัง ความล้มเหลว ความไม่ได้ดั่งใจ ถูกปฏิเสธ ถูกเพื่อนมองไม่ดี สิ่งเหล่านี้แหละที่จะเป็นบททดสอบเพื่อพิสูจน์ว่าเราคู่ควรกับความสำเร็จที่ปรารถนาหรือไม่ ในหนังสือแนะนำว่า เมื่อเพื่อนๆเจอบททดสอบให้จำไว้ว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นโอกาสในการเรียนรู้เพื่อเติบโตเสมอ ขั้นตอนที่ห้า โอบรับความซาบซึ้งและคำขอบคุณ ทุกคนมีอารมณ์ลบๆ เช่น โกรธ โมโห เศร้า แล้ววันนั้นเราจะเจอแต่เรื่องแย่ๆทั้งวัน ในทางกลับกัน ถ้าเรามีอารมณ์ที่เชิงบวก เช่น รัก มีความสุข ซาบซึ้งขอบคุณ เราจะพบว่าสถานการณ์เชิงบวกจะมีแต่เข้ามาหาเรา ถ้าใครเคยเป็นแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ เพราะอารมณ์กำหนดสิ่งที่เราจะดึงดูด หรือจะบอกว่าเราดึงดูดตามความรู้สึกของเรา แล้วแรงดึงดูดมันทำงานยังไง ซึ่งหนังสืออธิบายว่าเราต้องเข้าใจว่าความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเราล้วนประกอบขึ้นจากพลังงานและอารมณ์ต่างๆ ล้วนมีความถี่ต่างกัน อารมณ์ลบๆก็จะมีแรงสั่นสะเทือนที่ต่ำ ส่วนอารมณ์บวกก็จะมีแรงสั่นสะเทือนที่สูง และเมื่อเรามีอารมณ์ที่แรงสั่นสะเทือนที่ต่ำ เราก็จะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามา ทุกอย่างดูเหมือนจะผิดพลาด ดูแย่ไปหมด ถ้าเราเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ เราก็จะสามารถเปลี่ยนแรงสั่นสะเทือนได้ เราก็สามารถเปลี่ยนสิ่งที่เราดึงดูดได้ ดังนั้นอารมณ์ของเราจึงมีส่วนสำคัญในการ manifest ในสิ่งที่เราปรารถนา นี่จึงเป็นเหตุผลทำไมเราต้องฝังอารมณ์เชิงบวกให้กับตัวเอง โดยเฉพาะอารมณ์ที่มีแรงสั่นสะเทือนที่สูง โดยเฉพาะความรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ ผู้เขียนสรุปว่าการรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณสำหรับสิ่งที่เรามีอยู่ เราจะรู้สึกพึงพอใจ อยู่กับปัจจุบัน และมีความสงบ มีความสุข ผู้เขียนจึงแนะนำให้เราเขียนสิ่งดีๆที่พบเจอในแต่ละวัน เขียนความซาบซึ้งใจและขอบคุณ เช่น ขอบคุณอากาศวันนี้ที่เย็นสบาย ขอบคุณแสงแดด ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณคนแปลกหน้าที่ส่งยิ้มทักทาย รู้สึกซาบซึ้งใจ เขียนวันละ สามถึงห้า ข้อก่อนนอนทุกวันจนติดเป็นนิสัย สมองของเราก็จะเริ่มมองหาโอกาสและสิ่งสวยงามในแต่ละวันโดยอัตโนมัติ เป็นการยกระดับแรงสั่นสะเทือนของตัวเองขั้นตอนที่หก เปลี่ยนความอิจฉาให้เป็นแรงบันดาลใจ ทุกคนเคยอิจฉาคนอื่นที่เขามีในสิ่งที่เราปรารถนาไหมคะ ความรู้สึกอิจฉาเป็นความรู้สึกที่มีแรงสั่นสะเทือนต่ำ เกิดจากความคิดที่ขาดแคลน ซึ่งเมื่อเราอิจฉาแสดงว่าเรากำลังบอกจักรวาลว่าเมื่อฉันเห็นคนอื่นมีในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันรู้สึกไม่พอใจเลย เพราะเราเชื่อว่าเราไม่สามารถมีสิ่งนั้นเป็นของตัวเองได้ ในทางกลับกัน แรงบันดาลใจเป็นความรู้สึกที่มีแรงสั่นสะเทือนสูง เมื่อเราเห็นบางคนมีสิ่งที่เราต้องการ แล้วรู้สึกว่าได้รับแรงบันดาลใจ เป็นการบอกจักรวาลว่า ฉันเชื่อว่าสิ่งนั้นมีมากพอสำหรับทุกคน และฉันเชื่อว่าฉันสามารถมีสิ่งนั้นได้เช่นกัน ทุกคนเห็นถึงความแตกต่างไหม อันนึงเราเชื่อลึกๆว่าเราไม่สามารถมีสิ่งต่างๆได้ เราจึงรู้สึกอิจฉาคนที่มี ส่วนอีกอันนึงเราเชื่อว่าสามารถมีสิ่งที่ต้องการได้ และรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจจากคนที่มีสิ่งนั้น ตัวอย่างเช่น เมื่อเห็นเพื่อนกำลังจะแต่งงาน แทนที่เราจะรู้สึกอิจฉา ให้เราเปลี่ยนความอิจฉาเป็นแรงบันดาลใจด้วยการพูดว่า ฉันชอบเห็นคนสองคนมีความสุขด้วยกัน มันงดงามมากเลยที่ได้เห็นแบบนี้ และฉันก็ตื่นเต้นมากด้วยที่จะได้สัมผัสประสบการณ์ด้วยตัวเองเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ขั้นตอนที่เจ็ด เชื่อมั่นและไว้วางใจในจักรวาล ทุกคนเคยมีความคิดที่ว่า ฉันทำทุกอย่างที่ควรทำแล้ว แต่มันก็ยังไม่เกิดขึ้นสักที เห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้ผลสำหรับฉัน เราก็จะเริ่มรู้สึกสงสัยในตัวเอง และเริ่มล้มเลิกการทำงาน มีพฤติกรรมถดถอยเรื่อยๆ รู้สึกไม่มีคุณค่าในตัวเอง สถานการณ์นี้มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆ นั่นคือความไม่อดทน หนังสือเล่มนี้บอกว่า เราต้องรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่จักรวาลจะมอบให้ คนส่วนใหญ่มักไม่อดทนรอสุดท้ายก็พาตัวเองไปสู่สิ่งที่ปรารถนาไม่สำเร็จ การรอคอยอะไรบางอย่างจากจักรวาล เป็นบททดสอบต่อความเชื่อในตัวเอง และการเห็นคุณค่าในตัวเอง บทสรุปหนังสือเล่มนี้ Manifest เจ็ด ขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนา เมื่อเรารู้ว่าชีวิตแบบไหนที่อยากจะเป็น และใช้ Manifest ให้เป็นจริง นึกภาพในจินตนาการให้ชัดเจน รับรู้รส กลิ่น ความรู้สึก กำจัดความกลัวและความสงสัยในตัวเอง เอาชนะบททดสอบ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นิสัย ความคิด และซาบซึ้งใจขอบคุณสิ่งต่างๆ และเปลี่ยนความอิจฉาเป็นแรงบันดาลใจ ส่วนที่เหลือ การเชื่อมั่นและไว้วางใจในจักรวาลที่จะจัดสรรสิ่งที่เราต้องการมาให้ จงอดทนรอคอยสิ่งนั้น และพบกันใน episode หน้า สวัสดีค่ะ